สิ่งที่ทำให้กรีนมีความสุขทุกวันนะคะ天天开心นะมีอยู่ 4 เรื่อง 1 ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะกับใครนะ คนที่อยู่แล้วก็เกิดขึ้นแล้วนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ คุณพ่อ คุณย่าหรือว่าน้องๆ หรือแม้กระทั่งสามี และแมว คือพยายามจะรักษาความสัมพันธ์ให้มันดีที่สุด คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อารมณ์ร้อนแรงมากทุกคน แล้วก็มีปัญหากับสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับน้องๆ กับคุณแม่ คือไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่นะ แต่แค่แบบโกรธกันแบบอะไรอย่างเงี้ย คือทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลย การที่เรามีครอบครัวที่แบบว่า ไม่เชิงแบบแตกแยกนะ แต่ว่าแบบมีอะไรบาดหมางในใจเล็กๆน้อยๆอะค่ะ มันทำให้เราทำงานแบบไม่เต็มที่ ใช้ชีวิตไม่เต็มที่ ไม่มีความสุขแบบเต็มที่ เรื่องความสัมพันธ์เป็นอะไรที่แบบต้องรักษาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกคน คือคนที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอะนะ เราทำให้มันหายไปไม่ได้ แต่คนที่มันยังไม่เกิดอะเราสามารถคุมได้ในบางประการ อย่างเช่นเราชื่อเนี่ยคุมได้ที่จะไม่ให้มีลูก โดยการฝังยาคุมบ้างล่ะทำหมันบ้างล่ะ เห็นปะแต่ว่าเมื่อบางคนนะมันเกิดขึ้นมาแล้วอะทุกคน อย่างเช่นน้องอย่างเงี้ย แม่อย่างเงี้ยเห็นไหมสามีอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเรามีแล้ว เราไม่สามารถทำให้มันหายไปได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ให้ดีๆ ไม่งั้นนะทำอะไรก็แบบไม่มีความสุข不开心 สองคือเรื่องของสุขภาพค่ะนี่สำคัญแบบมากๆเลยทุกคน เวลาป่วยนะ ไม่อยากทำอะไรเลยทุกคนแม้แต่พูดอะไรยังไม่อยากจะพูดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสุขภาพสำคัญมาก จะอ้วนจะผอมจะดำจะขาวจะสูงจะต่ำไม่ว่านะคะ แต่สุขภาพต้องดี 3. เงินค่ะ钱สำคัญมาก ต่อให้ความสัมพันธ์จะดีมาก สุขภาพจะดีมาก แต่ถ้าไม่มีเงินอ่ะ มันก็ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตทุกคน คือเราต้องหา มีเงินไม่ได้หมายถึงมีเงินเยอะนะ มีเงินพอประมาณที่แบบจะเลี้ยงเราได้ แล้วก็ทำงานเก็บเงิน ไม่ใช่ว่ามีหนี้เยอะมากๆ จนแบบทำงานให้ตายยังไงก็ไม่มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้อย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ไหว 4. เวลาค่ะ时间สำคัญมากไม่แพ้ข้ออื่นข้อใดเลยนะคะ เรามีเวลาให้ครอบครัวได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี มีเวลาดูแลสุขภาพได้ มีเวลาหาเงินได้ ต้องแบ่งเวลาให้มันว่างด้วย นั่งสมาธิไหม เล่นกับแมวไหมทำงานอดิเรกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบ่งเวลาดีๆคือทุกอย่างมันพ่วงด้วยเวลาหมดเลยทุกคน ถ้าเราจัดการเวลาได้ไม่ดีนะ ทุกอย่างคือแบบเละนะคะ อย่าคิดแค่ว่าเราต้องทำอะไร ต้องคิดด้วยว่าเราต้องไม่ทำอะไร บางคนนะ อันนี้ต้องทำอันนี้ต้องทำอันนี้ต้องทำนี้ แล้วเขียนออกมาหรือยังว่าต้องไม่ทำอะไร เพราะว่าเราจะมีเวลาให้กับสิ่งที่เราคิดว่ามันสำคัญเสมอ บางทีอะค่ะ เราทำงานไปเรื่อยๆทำงานหาเงินอย่างเงี้ยค่ะ จนบางทีเราลืมไปว่า จริง ๆ แล้วเราต้องการอะไร ความสุขมันคืออะไร เราต้องการความสุขหรือเปล่า หรือว่าต้องการแค่ความว่างเปล่าหรือว่ายังไงอย่างเงี้ย คือมันดูแบบเว่นเวอร์มากนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรคิดนะ คือกรีนสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยใช้ความคิดกับตัวเองเยอะๆ แล้วก็มองให้เจอหาให้ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ความสุขคืออะไรอย่างเงี้ย幸福是什么ถ้าบางคนกำลัง追求ความสุขอยู่นะ ถ้าจะมีความสุขใช่ไหมไม่มีใครที่มีความทุกข์ทุกคนมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าความสุขมันจะไม่ถาวรมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่ไหมแต่ถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากทุกข์เพราะฉะนั้นต้องหาให้เจอว่าอะไรคือความสุขของเรา อะไรคือสิ่งที่เราต้องการกันแน่ 知足是一种快乐หรือเปล่า การรู้จักพอคือความสุขอย่างหนึ่งหรือเปล่า แต่การที่เราจะรู้จักพอเนี่ย อย่าหลอกตัวเองนะ โอเค ว่าอย่าเอ้ยฉันพอ ฉันพอเพียงฉันมีความสุขไม่ เราพอใช่ไหม สามีเราพอไหมภรรยาเราพอไหมลูกเราพอไหม เธอมีความสุขโอเคเลิกงานกินเหล้ากับเพื่อนมีความสุข แล้วสามีเธอล่ะภรรยาเธอล่ะลูกเธอล่ะเขาพอกับเธอด้วยไหม เพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกคน แต่ก็ไม่อยากให้ปล่อยจอยมากจนเกินไป โอเคนะคะ จะได้มีชีวิตที่แบบว่าเราพอใจกัน ไม่เกี่ยวกับเรื่องเม็ดเงิน ไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินนะ แต่มันเกี่ยวกับความอิ่มของหัวใจเรา เรากินอิ่มใช่ไหมนอนหลับใช่ไหมไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมนี่มีได้ แต่ต้องจัดการให้เป็น สรุปเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้กรีนมีความสุขได้ทุกวัน มีแค่4ปัจจัยค่ะ 1. คือความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวนะกับเพื่อนฝูงก็ว่ากันไป 2 คือเรื่องของสุขภาพต้องดี 3 คือต้องมีเงินค่ะ พอประมาณนะ ไม่ต้องเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ต้องน้อยเกินไปนะ 4 ก็คืออะไรคะเวลาค่ะ ต้องมีเวลาให้กับตัวเองนะ ต้องมีเวลาจริง ๆ ต้องจัดการเวลาจริง ๆ ให้ได้ ต้องรู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำเขียนออกมาเลย ฉันทำอันนี้ อันนี้ อันนี้ และอะไรบ้างที่เราไม่ต้องทำต้องไม่ทำเขียนมาด้วย เป็นกำลังใจให้นะคะอยากให้ทุกคนแบบมีความทุกข์ให้น้อยที่สุดเป็นไม่ได้ที่จะไม่มีค่ะ แต่ก็พยายามให้มีน้อยที่สุดแล้วกัน ถ้าจะทำได้นะเพื่อเราแล้วก็เพื่อคนรอบข้าง ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ ให้เพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อคนรอบข้างของเรา แค่นั้นพอ